สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง MotorMotive แหล่งรวมเรื่องราวยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์และเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วโลก ถ้าคุณชอบความแรงดีไซน์ล้ำและข้อมูลแน่นแน่นอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวจากเรา วันนี้ MotorMotive ขอพาเพื่อนๆมาชมหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ street fighter ที่ทุกคนรอคอย กับการเปิดตัวล่าสุดของ KTM Duke 390 รุ่นปี 2026 ซึ่งต้องบอกเลยว่าค่าย KTM จากออสเตรียได้ยกระดับเจ้า Duke
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotorMotive ช่องที่จะพาคุณไปพบกับโลกยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด
390 ขึ้นไปอีกขั้นด้วยดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีอัปเกรดและสมรรถนะที่น่าตื่นตาตื่นใจ KTM Duke 390 ถือเป็นโมเดลระดับกลางที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน
รีวิวแบบเจาะลึกดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและทุกสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์และรถยนต์
ด้วยบุคลิกของรถที่เน้นความสนุกในการขับขี่
ในวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถยนต์แฮชแบ็กยอดนิยมที่หลายคนรอคอย
น้ำหนักเบาและสไตล์ดุดันในรุ่นปี 2026 นี้ KTM ยังคงคอนเซปต์เดิมเอาไว้แต่เพิ่มเติมด้วยความล้ำสมัยและเทคโนโลยีใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้มือใหม่และมือให้ดูสปอร์ตล้ำสมัยและตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น
กับ Suzuki Swift รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 ที่มาพร้อมกับการอัปเดตโฉมจากปี 2024 Facelift เก่า เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ KTM Duke 390 Suzuki Swift ถือว่าเป็นหนึ่งในรถแฮชแบ็กที่ได้รับความนิยมสูงมากในตลาดทั่วโลก
2026 มาในโทนสีใหม่สุดดุดันสีดำด้านตัดกับส้มสว่างอันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ KTM โดยใช้โครงถัก trellis frame สีส้มที่โชว์ให้เห็นเด่นชัดผสานภายในกว้างเกินเฉียบคมและไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวและมีความเป็นอาวุธมากขึ้น
รวมถึงในประเทศไทยด้วยจุด เด่นด้านความกระทัดรัดคล่องตัวในการขับขี่เข้ากับแฟริงทรงข้างและที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันอย่างเหลือเชื่อ รุ่นใหม่นี้ซูซูกิได้ปรับปรุงทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีภายในเพื่อให้ตอบโจทย์สรีระคนรุ่นใหม่ได้ดีกว่าเดิม
ทั้งน้ำมันถูกออกแบบใหม่ให้มีความกระชับและรับกับสไตล์ผู้ขับขี่มากขึ้น ความจุอยู่ที่ประมาณ
เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Suzuki Swift 2026 ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นแฮชแบ็กขนาดกระทัดรัด
13.4 ลิตรซึ่งถือว่าเพียง พอต่อการใช้งานในเมืองและทริปสั้นๆโดยที่ไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยตัวเบาะนั่งถูกปรับปรุงให้มีความนุ่มขึ้นเล็กน้อยและยังคงความสปอร์ต
แต่ครั้งนี้มาพร้อมกับเส้นสายที่เฉียบคมขึ้น กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูกว้างและมีความสปอร์ตมากขึ้น
โดยตำแหน่งการนั่งยังคงเน้นความคล่องตัวในการเข้าโค้งและเปลี่ยนทิศทาง
ตกแต่งด้วยโครเมียมบางๆให้ความพรีเมียมแต่ยังคงความเรียบ
มาดูกันที่ขุมพลังกันบ้าง KTM Duke 390 2026 ทรงเรียวยาวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยให้รถดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยขึ้น
ง่ายในสไตล์ญี่ปุ่น ไฟหน้า LED แบบใหม่ใช้เครื่องยนต์1 สูบขนาด 399 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ 45 แรงม้าซึ่งถือว่าแรงพอตัวสำหรับเครื่องยนต์สูบเดียว
มองด้านข้าง Swift 2026 ยังคงสัดส่วนกระทัดรัดที่หลายคนชื่นชอบ
โดยตัวเครื่องได้ถูกปรับแต่งให้มีการตอบสนองที่นุ่มนวลขึ้นในรอบต่ำ
แต่เสริมด้วยเส้นสายใหม่ที่เพิ่มความโฉบเฉี่ยว ฝากระโปรงและเส้นตัวรางถูกออกแบบให้มีมิติชัดเจนมากขึ้น
และระเบิด ได้อย่างเร้าใจในรอบสูง พร้อมเกียร์ 6 สปีดที่มาพร้อมสลิปเปอร์คลัตช์ช่วยลดแรงกระชากเมื่อเปลี่ยนเกียร์ลงกระทันหัน
ล้ออัลลอยขนาด 16นิ้วลายใหม่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตส่วนด้านท้ายก็มาพร้อมกับไฟท้าย LED ทรงใหม่ที่ดูเรียบง่ายแต่สวยงาม
และเสริมความปลอดภัยในขณะขับขี่
และสปอยเลอร์เล็กๆสำคัญคือหน้าจอแสดงผล TFT แบบสีที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมองมาที่ภายใน Suzuki Swift
อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ด้านบนทำให้ภาพรวมดูเป็นแฮชแบ็กสปอร์ตพรีเมียม ทันเห็นได้ชัดเจนในทุก สภาพแสงสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธและควบคุมการใช้งานต่างๆได้ผ่านสวิตช์บนแฮนด์รวมถึงสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบ
2026 ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่เพื่อให้ดูหรูหราและทันสมัยขึ้น คอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายขึ้น มาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด 9 นิ้วรองรับทั้ง
ทั้งโหมด Street และโหมด Rain ที่จะปรับการตอบสนองของคันเร่งและ
Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต
ระบบช่วยเหลืออัตโนมัติให้เหมาะสมกับสภาพถนน
เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระมากขึ้น
ระบบกันสะเทือนหน้าใช้โช้คหัวกลับจาก WP Apex ขนาด 43 มิลลิเมตรปรับได้หลายระดับพร้อมกันสะเทือนหลังแบบ
วัสดุภายในใช้โทนสี two-tone ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าเดิม
monoshock ซึ่งให้ความมั่นคงในการเพิ่มเทคโนโลยีความปลอดภัย Suzuki Safety Support ที่จัดเต็มยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control
อีกหนึ่งจุดเด่นคือการขับขี่และตอบสนองได้ดีเยี่ยมเมื่อขับ บนถนนที่มีความขรุขระ หรือขับเร็วในโค้งระบบเบรกยังคงใช้ของซึ่งเป็นแบรนด์ในเครือ Brembo โดยมีจานเบรกขนาด 320 มิลลิเมตรด้านหน้าและ
ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และกล้องรอบคัน 360 องศา
230 มิลลิเมตรด้านหลังพร้อมระบบ ABS 2 ช่องทางจาก Bosch ที่สามารถปิดระบบได้เมื่อเข้าสู่โหมด supermoto สำหรับสายซิ่งเดินทางไกลและเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่มากขึ้น
ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ Swift รุ่นใหม่ไม่ใช่แค่รถเล็กสำหรับในเมือง แต่ยังเหมาะกับการที่ต้องการความลื่นไหลในการดริฟต์ ในส่วนของน้ำหนักตัวรถ KTM Duke 390
ในด้าน สมรรถนะ Suzuki Swift 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินข 1.5 กิโลกรัมซึ่งถือว่าเบาให้มีประสิทธิภาพโดยเฉพาะสำหรับผู้เริ่มต้นหรือนักขี่ที่ต้องการรถที่ขับขี่ง่ายแต่ยังคงความแรงขนาดเล็กที่ช่วยเสริมแรงบิดและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น
2026 มีน้ำหนักประมาณ 102 กิโลกรัมซึ่งถือว่าเบาและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้กำลังประมาณ 83 แรงม้าทำงานร่วมกับระบบความแรงในตัว KTM ยังไม่ลืมในเรื่องความปลอดภัยโดยเพิ่มระบบ
ส่งกำลังผ่านเกียร์ CVT ที่ปรับจูนใหม่ให้การขับขี่ราบรื่นและตอบสนองได้ดีกว่าเดิม Swift ยังคงแล้วยังเพิ่มความเร็วในการเปลี่ยนเกียร์อีกด้วย
Quick Shifter บวกที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ทั้งขึ้นและลงทำได้โดยไม่ต้องใช้คลัตช์ ซึ่งนอกจากจะสะดวกแล้วยังเรื่องความประหยัดน้ำมัน โดยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 23-25 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าเป็นจุดขายสำคัญที่ไม่มีใครสามารถมองข้ามได้
ระบบ traction control ก็มีมาให้เช่นกันช่วยควบคุมล้อไม่ให้ลื่นไถลเมื่อต้องเจอสภาพถนนลื่นหรือฝนตก นอกจากสมรรถนะแล้วการออกแบบยังใส่ใจในเรื่องของแอโรไดนามิก
ระบบช่วงล่างได้รับการปรับเซตใหม่เพื่อให้รองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองได้ดีกว่าเดิม
ด้วย fairing ด้านข้างที่ช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้น
ตัวรถมีการเก็บเสียงที่ดีขึ้นทำให้ห้องโดยสารเงียบและนั่งสบายมากขึ้น
พร้อมทั้งป้องกันลมปะทะในขณะขับขี่ที่ความเร็วสูง และยังมีชิ้นส่วนคาร์บอนที่ชอบความสปอร์ตเติมจากครอบครัวเล็กด้วย
เหมาะกับทั้งวัยรุ่นที่ชอบความสปอร์ต และครอบครัวเล็กๆที่มองหารถใช้งานประจำวัน
มิติของตัวรถนั้นมีระยะฐานล้อที่สั้นพอเหมาะ
เมื่อพูดถึงเทคโนโลยีซูซูกิยังเพิ่มลูกเล่นใหม่ๆเข้ามาเช่นระบบ Keyless พร้อมปุ่ม Start
ทำให้เข้าโค้งได้อย่างแม่นยำและคล่องตัว เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและบนทางโค้งต่างจังหวัดอย่างมาก
Stop ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ ความสูง
พอร์ตชาร์จ USB สำหรับอุปกรณ์พกพาและระบบเชื่อมต่อออนไลน์บางฟังก์ชันที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถตรวจสอบข้อมูลรถผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้
อยู่ที่ประมาณ 830 มิลลิเมตรซึ่งเหมาะกับผู้ขับที่มีฟังก์ชันที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถตรวจสอบข้อมูลรถขึ้นไป สำหรับการขับขี่จริง KTM Duke 390
ในแง่ของราคา Suzuki Swift 2026 ความรู้สึกกระชับมั่นคงและพละกำลังมาแบบต่อเนื่องเสียงเครื่องยนต์ยังคงความดุดันแบบสุดเหนียว
2026 คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยด้วยราคาเริ่มต้นใกล้เคียงรุ่นก่อนหน้า โดยน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 600,000 ถึง 700,000 บาทขึ้นอยู่สปอร์ต
พร้อมเสียงท่อไอเสียที่ขึ้นอยู่กับย่อยและอารมณ์ในการขับขี่ให้สนุกมากยิ่งขึ้น
และออปชั่นที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้สำหรับคนที่กำลังมองหารถแฮชแบ็กที่ครบเครื่อง
ในเรื่องของราคานั้นแม้ยังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย
ทั้งดีไซน์สวยเทคโนโลยีจะคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 200,000 ถึง 265,000 บาท
แต่คาดว่าจะความประหยัดที่เป็นจุดขายตลอดกาล Suzuki Swift 2026 จึงเป็นรถที่เหมาะสมกับคนเมืองที่ต้องการความ
ขึ้นอยู่กับสเปคและอุปกรณ์เสริมที่จะเลือกเพิ่ม และถ้า KTM Thailand นำเข้ารุ่นนี้มาเมื่อไหร่รับรองว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แฟนๆชาวไทยจะให้ความสนใจอย่างแน่นอน
คล่องตัวในการขับขี่ แต่ก็ยังสามารถรองรับการเดินทางไกลได้อย่างมั่นใจ มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบถ้วน
KTM Duke 390 และดีไซน์ที่สวยกว่าเดิม
และดีไซน์ที่สมกว่าเดิมสำหรับใครว่าเป็นการปรับโฉมที่คุ้มค่ารอคอยจริงๆ
ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์แนว naked ที่แรง ขี่สนุกและมีเทคโนโลยีจัดเต็มเหมาะทั้งขับขี่ใน
และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของ Suzuki Swift 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่สำคัญกำลังการหารถง่าย
ชีวิตประจำวันและทริปสั้นๆวันหยุดล่าสุดใครที่กำลังมองหารถเล็กแต่สเปคใหญ่
น้ำหนักเบาและออปชั่นที่เทียบได้กับรถใหญ่ในราคาที่จับต้องได้
คุ้มค่าประหยัด และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีต้องบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดครับ
จุดแข็งของ Duke 390 คือความเป็นรถที่
ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตัวเองไม่ต้องแต่งมากให้ได้ขับขี่สนุกในทุกสถานการณ์และให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากรถญี่ปุ่นทั่วไป
จบแชร์และกดติดตาม MotorMotive ของเราไว้ด้วยนะครับที่ไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ชมกันทุกสัปดาห์
เป็นเอกลักษณ์แบบ KTM ที่ความเร้าใจล้ำสมัยและกล้าท้าทาย
แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ
จบกันไปแล้วสำหรับการรีวิว KTM Duke 390 2026 จาก MotorMotive หากคุณชอบมอเตอร์ไซค์คันนี้อย่าลืมคอมเมนต์